นอกจาก3นาดีหลักแล้ว ยังมีนาดีอีก36นาดีที่มีความสัมพันธ์กับจักระ ดังนี้คือ 1. หัสติจีวา จะอยู่ที่ตาขวา 2. คานทารี จะอยู่ที่ตาซ้าย 3. อลัมบูชา จะอยู่ที่ปาก 4. ภูชา จะอยู่ที่หูขวา 5. ยาชาสวินี จะอยู่ที่หูซ้าย 6. วรุณา จะอยู่ที่กระดูกไหปลาร้าขวา 7. เอมาริกา จะอยู่ที่กระดูกไหปลาร้าซ้าย 8. ชิทา จะอยู่ที่ใต้กระดูกไหปลาร้าขวา 9. มาตรุกา จะอยู่ที่ใต้กระดูกไหปลาร้าซ้าย 10. ชิวา จะอยู่ที่ใต้กระดูกไหปลาร้าขวา 11. ทิกทา จะอยู่ที่ใต้กระดูกไหปลาร้าซ้าย 12. ชิราวาติ จะอยู่ที่อกส่วนกลางด้านขวา 13. บาลา จะอยู่ที่อกส่วนกลางด้านซ้าย 14. อมฤตา จะอยู่ที่อกส่วนล่างด้านขวา 15. สรัสสวาติ จะอยู่ที่อกส่วนล่างด้านซ้าย 16. พิธา จะอยู่ที่หัวใจบนขวา 17. นีลา จะอยู่ที่หัวใจล่างขวา 18. วรุณดา หรือปายเยสวินี จะอยู่ที่หัวใจบนซ้าย 19. ทารกา จะอยู่ที่หัวใจล่างซ้าย 20. วิสโว ดารี จะอยู่ที่ช่องท้องส่วนบนขวา 21. อธิตา จะอยู่ที่ช่องท้องส่วนบนขวา 22. ทารา จะอยู่ที่ช่องท้องส่วนบนขวา 23. สารดา จะอยู่ที่ช่องท้องส่วนบนซ้าย 24. มัทฮาวี จะอยู่ที่ช่องท้องส่วนบนซ้าย 25. ทารกา จะอยู่ที่ช่องท้องส่วนบนซ้าย 26. อิลติกา จะอยู่ที่ช่องท้องส่วนล่างขวา 27. ยุตตรา จะอยู่ที่ช่องท้องส่วนล่างขวา 28. ชู ครา จะอยู่ที่ช่องท้องส่วนล่างขวา 29. อิลตา จะอยู่ที่ช่องท้องส่วนล่างซ้าย 30. วิโจ ลิกา จะอยู่ที่ช่องท้องส่วนล่างซ้าย 31. กาลี จะอยู่ที่ช่องท้องส่วนล่างซ้าย 32. สุตรา จะอยู่ที่เอวบนขวา 33. คุหุ จะอยู่ที่เอวล่างขวา 34. วิชวา จะอยู่ที่เอวบนซ้าย 35. อวันติกา จะอยู่ที่เอวล่างซ้าย และ 36 ชานคินี นาดีนี้จะไม่ปรากฏในรูป เพราะเป็นทางลับที่เชื่อมโยง จักระราก และจักระมงกุฎ